สวัสดีครับ วันนี้เสียงเป็นไงบ้างครับวันนี้เสียง ชัดหรือเปล่าก็ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ สวนปฏิบัติธรรมนะครับอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ที่อำเภอไทรโยคนะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาถึงประมาณ6 โมง นะครับระยะทาง500 โล508 กิโลนะครับ ก็จากชุมพรมานะครับก็ เนื้อที่ก็กว้างขวางนะครับที่พักต่างๆก็ มี เป็นลักษณะเป็นเหมือนบ้านพักนะครับ หลายหลังนะครับ มีครบครันนะครับ ข้างในนี่ก็เหมือนโรงแรมเลยนะครับหมายถึงว่าข้างในห้องพัก บ้านพักแต่ละหลัง มีแอร์น้ำอุ่น นะครับห้องน้ำในตัว เตียงตู้อะไรครบนะครับ เป็นสวนปฏิบัติธรรมตอนนี้ท่านหลวงตาแล้วก็เจ้าของสวนปฏิบัติธรรมก็ พาท่านหลวงตานะครับเดินชม นะครับภายในพื้นที่แต่ว่าเมื่อกี้ ไปด้าน บริเวณด้านริมเนี่ยก็เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ มีแพด้วยแต่ว่าพอดีผมยังไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นะครับเดินไป นะครับทีนี้ก็เลยเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราอยู่กันที่กาญนะครับตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรี นะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะพา นะครับพื้นที่ นะครับจัดสรรไว้ดีมากนะครับ ปลูกต้นไม้ นี่ต้นไม้นี่เข้ามาในป่าไผ่
มีบ่อน้ำ
เสียงปกตินะครับ ถ้าเสียงไม่ได้ยินหรืออะไรยังไงก็ แจ้งผมได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านริมเนี่ยก็เป็น นะครับรูป หล่อรูปปั้นท่านหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า ท่านน่าจะเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้นะครับ หลวงพ่ออุตตมะ นะครับ
มีพระมหารูปหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
คุณสำเริงบอกเสียงเบา ผมเช็คแล้วมีเสียงดังอยู่นะ
มีพระมหารูปหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
คุณสำเริงบอกเสียงเบา
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ครับผมเช็คแล้วมีเสียงดัง ก็เสียงก็จะได้ยินแต่ผมคนเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ได้ ไปพ่วงไมค์กับคนอื่นนะครับ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันไม่ได้กล้องมา
ในกล้องนี้ได้ครับ
เหมาะเลยเข้ากับสีพอดีเลย
เหมือนกับ
เดี๋ยวที่มนต์ลงท่านนั่งถ่ายรูปไป
เหมือนกับเตรียมไว้เลยนะครับ
เอาไปบูชาไว้เลย
ก็ประมาณนี้แหละ
หลังจากที่เขา
อ๋อ
ต้อง
โอ้โหยุงเยอะมากเลย
ยุงเยอะ
ตัวใหญ่มาก
ขอเล่าก็จะ ตอนที่สร้างใหม่ๆมีพระรูปหนึ่งที่วัดปทุมนาราม ท่านมาโสรส เวลาท่านมาเนี่ยท่านจะมาปักหมุดไฟ แล้วท่านชอบ มากแต่ว่าที่นี่มีพลังมาก ทำไปทำมาจนกระทั่งได้เป็นเจ้าคุณ <laughs> แล้วเป็นเลขาเจ้าคณะภาคทางอีสาน นะแล้วก็ตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ตั้งแต่เป็นพระมหามาที่ไรนะขอมาปักกลดนอนตรงนี้ด้านหลัง เพราะสถานที่นี้มีที่นี้ถ้ามันมีพลังนี้นะใช่ไหมครับ
ต่อไปจะมีพลังมากกว่านี้
ก็เต็มแล้ว
ใช่
เดี๋ยวต้องให้ท่านพูดให้ท่านไม่พูดเรา
ต่อไปจะมีพลังมากกว่านี้
บันทึกกดยกด้วยค่ะ
เพราะว่าถ้าถามหลวงตานะ
เรา ไม่พูดก็ไปท่านพูด
มันปกติหมดแต่ว่า ถ้าคนปกติเนี่ยถ้าเข้ามาเขตบริเวณเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า
เย็น
มี
เย็นว่า
พลัง และ คล้ายๆเป็น พลังงานที่เป็นมงคลที่สุด
สาธุ
เข้าใจไหม
รู้สึกถึงกระแส
ข้างหลังนี่นะครับนี่ก็เป็นแม่น้ำแควน้อยสมัยก่อนที่มาใหม่ๆจะมีพระธุดงค์ที่เราไม่รู้จัก
นะคะ
ท่านจะมาธุดงค์มาปักทุกทีไม่รู้ยังไงมาที่นี่บ่อยมาก เป็นพระธุดงค์ก็เลยเก็บไว้ตอนนี้ผมกำลังจะถางทำให้เรียบให้เห็นนานา ตรงนี้มีหาดเล็กๆอยู่หาดหนึ่งหาดเล็กๆนี่นะฮะเป็นหาดทราย
มีทางเข้ามาใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะฮะผมจะทำให้ปรับ
อ๋อ
แล้วตรงนี้ผมจากนี่ ไปผมจะทำเป็น ลานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
จะทำแบบกึ่งๆสวนโมก
ค่ะ
ของท่านพุทธทาสเอาหินใหญ่มาวางไว้ นะเราไม่ทำเป็นลานหินโค้งนะฮะเราเป็นหินเลียง ท่านหลวงตาเจ้านามาก็จะนิมนต์หลวงตา
สาธุจงประสบผล
ริมน้ำ
ไม่มาเนี่ย
สำเร็จ
มาเราถ้าเรามาเนี่ยเราก็มาเยอะๆหน่อย
ค่ะ
มันจะเกิดประโยชน์เยอะ
มาทุกสารทิศเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อาศัยบารมีคือเสริมบารมี
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะคนรู้
ต่างคน
เที่ยวหน้านะผมจะทำเนี่ย
อย่างครูบาอาจารย์มาใน
กำลังจะเริ่มปรับ ผมปล่อยทิ้งไว้มันยังไม่ถึงเวลาทุกอย่างต้องให้ถึงเวลา
ค่ะใช่ค่ะธรรมะเจตฐาน
นะ ถึงนี่ผมก็กล่าวว่าปีนี้ผมจะทำพอดีหลวงตามาพอดีเลยบอกเนี่ยจะทำเป็นเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
จะเป็นลานแค่กับที่สวนโมกที่ชยา
มีเหตุและปัจจัย
นะก็เป็นแต่ไม่เป็นหินโค้งนะชยาเป็นหินโค้งนี่เราเป็นหินเรียง
ต้องขอไปด้วยนะครับพอดี มัน
ที่ไว้ก็จงประสบ
ไม่ได้
ที่จริงเนี่ยแกคิดไหมพี่ชี
ไม่เป็นไรมัน
ตั้งแต่หลวงพ่อ
ไม่ส่วนตัวไง
อายุประมาณ 20 ต้นๆทำพระป่ามา
พี่ ผมก็พาชมบรรยากาศไปก่อนนะครับเพราะว่า
ถวายท่าน ก็ไม่ได้มาอีกเลยแต่ไม่รู้จักท่านนะ
ไม่อยากที่จะเอาไมค์ไป
แต่ไม่
ให้
ทำมาเป็นรถบัสเลยนะหลวงตาเป็นนำทีมมา
นะครับก็ถือว่าชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ
แล้วท่านเอาพระให้เยอะมาก
เสียงสนทนาของ
แล้วขึ้นรถมาเราก็แจกหมดเลย
ท่านหลวงตากับ เจ้าของที่ก็
ไม่เหลือไว้เลย
อาจจะเบาหน่อยนะครับ
ตอนนั้น ท่านบอกท่านมีพระบุเรงนองสำริดดินเหนียว
เพราะว่าถ้าจะเอาไมค์ไป
พระด้านหลัง
เสียบก็มันจะไม่ค่อยเหมาะสมมันจะ
พระนะเป็นพระ พิมพ์ด้วยมือนะเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ไม่ส่วนตัวท่านนะครับ
ไม่เท่ากันด้านหลังเป็นรูปกบกระโดด
เพราะว่าก็จะเน้น นู่นแหละครับ
ยังจำได้
ช่วงสนทนาธรรมหรือไม่ก็อธิพูดเป็นอาจเป็นธรรมก็
ตอนนั้นแจกหมด ไปดังมากพระเนี่ย ก็จะแจกผมแจกไม่หมดเลยก็ไม่เหลือ
เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ไปให้อีกทีนึงนะครับอันนี้ก็
ก็ไม่เหลือ
จะเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวนะครับ
พ่อท่านให้
เราก็แค่ติดตามไปดูบรรยากาศไปก่อน
แล้วหลวงตาเคยไปหาพระองค์หนึ่งเป็นอายุ59
นะครับ
ท่านเรียกเข้าไปเลยนะท่านแก่แล้ว เป็นเกจิดังมากไปนอนรอคนไปรอเนี่ย
เมื่อกี้ก็เป็นรูปหล่อ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ
ท่านลูกบอกไอ้นั่นเข้ามาสิ
ก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออุตตมะ เกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนี้อะไรยังไงนะครับเพราะว่าก็ น่าจะเกี่ยวข้องอยู่ นะครับแต่ท่านหลวงตาเคยบอกว่าสมัยเป็นโยมนะครับก็เคยทำ กฐินทำพระป่ามาถวายหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งของหลวงตา อันนี้ผมจับใจความได้นะครับ
เป็นโทษโถนะ
ตอนนี้ก็ มีเฉพาะท่านหลวงตานะครับ มีรถมาที่นี่ก็ มาแค่2 คัน นะครับส่วนคณะแม่ชีกับ ญาติโยมอีกชุดใหญ่เนี่ยไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับบ้านคุณหนึ่งตอนนี้นะครับ ไปพำนักที่นั่น นะครับ
ให้ผมไปแล้วเราคุยกันต่อ ผมยังไม่รู้อะไรนะฮะ แล้วเพียงแต่ผมจะไปดูได้จะไปกราบหลวงตา
หลวงตา คิดว่าปีนี้คงทำเสร็จเพราะว่าหลวงตาจะมาทำที่สระบุรีเนี่ยเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรม เพราะหลวงตาเป็นพระที่
บรรยากาศปีหน้านี่หลวงตา
อ๋อเยอะเลย
ค่ะ 50 ไร่ จะเป็นทีมงานนะ
ผมไปบอกเขา
ที่ดิน20% 20 ไร่
ที่ถามเนี่ยหลวงตาเขาตอนเป็นโยมจะไปซื้อที่ตรงนั้น
ที่เป็นชื่อของโยมที่
ที่เดียวกันเหรอ
ถวาย
ที่ตรงข้ามโรง
ใช่ใช่ใช่
ไทยรัฐนะ
ตั้งชื่อเลยนะว่าป่าบ่อน้ำทิพย์
เราเป็นถ้าเราจะไปช่องเม็กนะฮะ โรงเรียนไทยรัฐอยู่ขวามือ
ค่ะหลวงตาบอก
ใช่ใช่ใช่ช่องไทยรัฐอยู่กีฬาใช่ใช่
ชื่อคนถวายชื่อนั้น
หลวงตาเคย ว่าจะไปทำแมนชั่นทำอะไรตอนนั้น
ทำเป็นชั้น ที่ผมซื้อครั้งแรกมันเป็นรีสอร์ทผมซื้อทั้งรีสอร์ท
อ๋อ เสียงเบาเลยครับ
มี
คือเสียงเบาแบบไหนเนาะ
แต่ตอนนี้
คือผมไม่ได้พูดอะไรนะครับก็พาชมบรรยากาศ
มันไม่ใช่
เฉยๆนะครับพาชมบรรยากาศ
ที่ซื้อเสร็จแล้วก็ให้ผมเก็บค่า
ใน
ผมเก็บค่าเช่าเขาเท่าไหร่
สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ปีละ 3,000 บาท
พาชมด้วยกันเฉยๆนะครับว่า
บังกะโล 10 กว่าหลัง
ตัวสถานที่เป็นแบบไหนนะครับ
เราช่วยกัน
ไม่ได้มี
คุณอยู่ต่อไป
จงเป็นไปตาม
เรื่องเล่าหรือเสียงของอย่างอื่นนะครับ ก็คือชมบรรยากาศนะครับบางทีก็
สำเร็จ
5 ปี
นะครับอาจจะเงียบบ้างอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้พูดตลอด นะครับ
3,000
เช่นเราเดินตามคณะอย่างนี้นะครับก็
บ้านบังกะโล
มันก็อาจจะไม่ได้ยินเสียง
15
นะครับทุกๆคนที่พูดนะครับ เราก็แค่ดูบรรยากาศไป
ไม่เป็นไร
นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ
เฮ้ยตรงนั้นที่
บางท่านก็ไม่ได้มาก็อาจจะ ได้เห็นสถานที่นะครับเนี่ย ลานจอดรถก็มาตรฐานนะครับ ศาลาใหญ่ก็มาตรฐานที่นี่ไม่ใช่วัดนะครับต้องแจ้งก่อน ที่นี่เป็น สวนปฏิบัติธรรมนะครับเนี่ยนะครับ บ้านพัก เสียงเบานี่หมายถึงเสียงท่านอื่นใช่ไหมอ๋อมันไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับเสียงท่านอื่น ครับ เพราะว่ามันจะ ต้องเอาไมค์ไปเสียบแต่ว่ามันในการที่จะ ไลฟ์ในลักษณะนี้มันจะเอาไมค์ไปเสียบ ให้ท่านหลวงตาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดแบบ ส่วนตัวนะครับใน ทั่วไปนะครับมันจะไม่ใช่บรรยายธรรมอะไรอย่างนี้หรือว่า ให้โอวาทอะไรอย่างนี้นะครับต้องขออภัยนะครับมันเป็นเรื่องของ ท่านก็เดินสนทนากับเจ้าของที่สถานที่ไปเป็นปกติ ผมก็พาติดตามดู พื้นที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเราจะไม่ได้ไปเน้นฟังว่าท่านสนทนาอะไรกันอย่างนั้นนะครับ เผื่อพี่น้องอยากจะเห็นนะครับ สถานที่แต่ละที่ที่ท่านหลวงตามาอย่างนี้นะครับ ก็เลยตอนแรกก็กะว่าจะถ่ายรูปอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าก็อ้าว นะพี่อาจว่าสถานที่มันได้ก็ไลฟ์สดน็อต บอกอย่างนี้นะครับ
อันนี้ของเราเหรอ
เนี่ยนะครับ
เราเอาไปทิ้งข้างนอก เอาใส่หลังสุด
ต้นไม้ก็เป็น ต้นไม้เยอะนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะแบบปลูก นะครับ เนี่ยนะครับ
ได้ข้างในมันได้ไหมออก
ที่พักนี่มีแอร์ทุกหลังนะครับเนี่ย นะครับ แต่ก่อน เจ้าของบอกว่าจะทำเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่พักติดแม่น้ำนะครับเพราะแม่น้ำอยู่ตรงนั้นนะครับผมไม่ได้เดินพาไป กาญจนบุรีนะครับตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรี
เดี๋ยว
กาญจนบุรีก็จะมีน้ำตกเนาะก็มี
บ้าน
แพ นะครับ แต่ทีนี้ทำก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับ แต่สุดท้ายก็มาทำสถานปฏิบัติธรรมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ
ที่วัดสุบัติจะเอาวัดสุบัติจะเป็นสวดมนต์
มันเป็น
ในวันที่6
เนี่ยนะครับ
ไปสู่การปฏิบัติขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าผมอาจจะไม่อยู่นะลูกเขาปลูกให้ด้วยความกตัญญูอ่ะ ก็อาจจะไป อยู่บ้านเขาจะเปิดมาสักไม่กี่วันแล้วผมก็กลับมาอยู่ที่ อันนี้เอาไปประตู งานลุยงาม เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ผมตกเมื่อเช้าที่ผมก็ไปสวดมนต์ทำวัดนะ ตอนไปสวดมนต์ทำวัดก็คิดว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตหลวงตาเอานี้ไปให้ขึ้นบ้านใหม่
ไม่พอดีเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนกันเรา ไอ้พระองค์เนี้ยเอาไว้ตรงนี้เรา อยากให้เอาไปเก็บไว้
พอดีเมื่อเช้าเนี่ยผมปกติผมตอนตี 5ตอนที่ไปสวดมนต์ทำวัด ผมก็ตอนเข้าวัด ก็คิดว่าจะมาขออันเนี้ยหลวงตาจะเอาไปขึ้นไป
ดีครับ
เพราะวันที่6หลวงเตี่ยจะไปสวดมนต์
คิดตรงกัน
ด้วย
องค์มีน้ำหนักมาก
เกือบ100 โล50 กว่า ยกหนัก
คือวันนั้นเขาพาเราขึ้นไป เขาว่าหลวงตาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ นะ
ต้องหาคนมาถ่ายภาพช่วยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็สรุปให้เลยนะครับว่าโอ้สถานที่ดีมากๆนะครับ ทั้งที่พักอุปโภคบริโภคทุกอย่างนะครับ ครบครันนะครับอยู่ที่นี่ นะครับ ที่นอนหมอนมุ้ง มีแอร์น้ำอุ่น นะครับห้องน้ำมาตรฐานสะอาดสะอ้าน นะครับเป็นเหมือนรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าทำไว้เป็นสถานปฏิบัติธรรม นะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับก็ ไม่รู้จัก ท่านหลวงตามาก่อนนะครับแต่ว่าตอนที่หลวงตาอยู่ที่กรุงเทพมหานครบ้านพี่หนึ่งนะครับ เจ้าของก็ได้เดินทาง ไปนิมนต์นะครับที่กรุงเทพนะครับอยากที่จะให้ท่านหลวงตามาที่สถานปฏิบัติธรรมให้หน่อยนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยคณะเรามีจำนวนเยอะนะครับ ก็เลยแบ่งมาแค่2 คันนะครับ มีท่านหลวงตาครูบดลครูบาชาย ส่วนโยมก็มีผม พี่อัด แล้วก็พี่สิงหานะครับก็เอารถมา2 คันอีกคันหนึ่งสำหรับ ขนสัมภาระขนบาตรขนบริขารขน ต่างๆนะครับ ก็ ขออนุโมทนาสาธุนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ ฉันอาหารเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางนะครับไปต่อที่ สวน ปฏิบัติธรรมสวนป่าวิมุตติ ที่ ปากช่องนะครับตำแหน่งแผนที่ก็ลงไว้ให้นะครับ ในโพสต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่น้องที่ จะไปนมัสการท่านหลวงตานะครับ
เดี๋ยวจะไปจำพรรษา
มีท่านหลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ตะวันครูบาชายชีเจิ้นนะครับ
รับปากเขาไว้ตั้งนานแล้วเขาเลยทวงแล้ว
ครบ นะครับอยู่ที่นั่น2 คืนนะครับ
หลวงตาก็เลยว่า
2 คืนนะครับก็ถือว่า ก็จะเต็มสูบหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ท่านหลวงตามานะครับ มาเมืองกาญจนบุรีหมายถึงครั้งแรกที่ที่นี่นะครับ
มี
นะครับ
คน
นะครับ
เนี่ยถ้าอยู่อีกเนี่ย
นะครับ
เขาจะเข้ามากราบเยอะเลย เห็นไหม เขาว่าหลวงตาจะกลับวันไหนนะอยู่นานไหมเมืองกาญอะไรเงี้ยหลวงตาก็เลยว่า หลวงตาจะกลับวันนี้ เพราะว่า ต้องไปที่เขาใหญ่
เอา เอ้ยเก็บ เอาใส่รถไป ไว้ให้แม่ชี กินก็ได้นะ เอาขึ้นรถให้แม่ชี เอาไม่เอาขึ้นรถแม่ชีหมดเลย
อ๋อ คุณแฮปปี้เน็ตพอดีไม่ได้เอาไมค์ไปวางท่านหลวงตานะครับ พอดีพาดูแค่บรรยากาศวันนี้ต้องขออนุญาตดูแค่บรรยากาศก่อน นะครับ บรรยากาศ
เฮ้ยอันนี้ได้ตังค์แล้ว
พาชมบรรยากาศสถานที่ นะครับเพราะว่าผมใช้หูฟังเป็นการมอนิเตอร์เสียง เนี่ยนะครับ
ได้กี่เท่าไหร่
ใช้หูฟังมอนิเตอร์เสียงนะครับ
เฮ้ยเอามาอีกครั้งเดียว
ก็ไม่ได้ฟัง ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีอยู่ที่ ปากช่องนะครับ อยู่ที่ปากช่องนะครับก็ ท่านหลวงตาก็นะครับ แจกปัจจัยให้เด็กๆนะครับ เด็กๆที่มานะครับ
เป็นคนดีนะลูกนะ
คนละพัน
โตมาก็บวชปฏิบัติธรรมอย่าไปมีเมียนะ
แบงค์พันเลยนะครับไม่ต้องห่วง นะครับ เจอกันที่สระบุรีนะครับวันนี้น่าจะประมาณช่วงบ่าย บ่ายๆเย็นๆนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไป